สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปเอาเสื้อนะคะ เสื้อของงานวิ่งนะคะ เราลงไว้ใน part ของ fun run นะคะ เดี๋ยวไปเอาเสื้อที่คณะวิศวะกันค่ะ ตอนนี้เรามาถึงมอกันแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เรามาถึงประมาณ ตีสี่กว่าๆนะคะ จะตีสี่ครึ่งแล้ว ของเราเป็น fun run นะคะ fun run จะออกสตาร์ทประมาณตีห้าห้าสิบนะ ก็จะเป็นแบบสนามแรกๆของเรานะคะ แล้วก็เราก็ไม่ใช่แบบศิษย์มออุบลนะคะ ก็จะไม่ค่อยรู้จักที่ฉะนั้นเราก็ต้องวิ่งตามตามหลังเขาไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามีคนบอกว่าก็วิ่งตาม <laughs> วิ่งตามคนข้างหน้าไป แต่ว่าไม่รู้จะไหวหรือเปล่าก็แต่มันเป็นแบบ fun run เนาะ fun run ก็จะวิ่งแบบสนุกสนุกนะคะ มาวิ่งแบบสนุก อันนี้ก็จะมาวิ่งแบบสนุกสนุกเฉยๆนะคะ เดี๋ยวก็ไปเจอกันตรงจุดสตาร์ทละกันค่ะ
นะครับเรียนเชิญเลยจ้า
สนใจสุขภาพรักสุขภาพสุดๆเลยนะคะอย่างนี้
ใช่ครับ
ถ้าท่านไม่ pacer มาอยู่ข้างหน้าได้เลยนะคะ มาสร้างสีสันมาอบอุ่น สอง
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it.
ตอนนี้เราวิ่งมา วิ่งมาจะถึงเส้นชัยแล้วนะคะ รอดอยู่นะ
Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
วนวิ่งวิ่ง
คุณจับเวลาดิฉันหน่อยสิ
เออใครจับใครจับ
อ่ะคุณคุณจับเวลาดิฉัน
มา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 โอเค เอายังเอายัง
เดี๋ยวนะ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไป
นายช่างชวนวิ่ง
สิบเอ็ดจุดสองศูนย์วินาที เอาคุณลุงจะเล่นด้วยใช่ป่ะ
ใช่เดี๋ยวฉันเอา
ดูนะเดี๋ยวถ้าใครมากกว่าคุณลุงคนนั้นเขาก็ได้ไปมาต่อไปเอาส่งส่งไม้ให้หน่อยคุณลุงส่งไม้ให้หน่อย
ตาย
ส่งไม้ให้น้องหน่อยอ่ะคนไหนก่อนเลยมาเร็ว มาโอเค พร้อมยัง อ่ะนะ หนึ่งสองสามไป
นายช่างชวนวิ่ง รีวิว ไปวิ่งมา เราต้องโชว์วันนี้ นี่ อันนี้นะคะ เหรียญ เอ่อ มันจะมีทั้งหมด มันจะเป็นเหรียญสามส่วนนะคะ เป็นเหรียญสาม สามปีนะคะ เราต้องวิ่งสามปีมันถึงจะครบ ครบเป็นวงกลมนะคะ อันนี้เป็น สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็ถ้าอยากได้มันเต็มปีหน้าก็ต้องมาอีก แล้วก็ปีถัดไปก็ต้องมาอีกนะคะ มันก็จะครบเต็มวงพอดี อันนี้นะคะ ห้าจุดห้า กิโล โอ้โห เดินเดินวิ่งวิ่งนะคะ เป็นการแบบมาแบบ เอ่อ funrun จริงๆนะคะ เราไม่ได้วิ่งแบบเก่งขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเข้าเส้นชัยได้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ ตอนแรกอ่ะ คือเราคิดว่า เอ่อ อาจจะปิดท้ายเลยก็ได้ เพราะว่าแบบมาแบบ funrun จริงๆนะคะ มาแบบสนุกสนุกเลย ก็สนุกดีนะคะ กองเชียร์ก็น้องๆเขาก็ทีมเชียร์ก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ทีมเชียร์ก็เชียร์ดีนะคะ ให้กำลังใจดี แล้วก็ไม่ไกลมากนะคะ ก็เดินเหมือนก็สนุกดีนะคะ เดี๋ยวไว้ยังไงก็อีกสองปีน่าจะมาใหม่ เพราะว่าอะไรไงเราจะต้องมาเก็บให้มันครบ ครบเป็นวงกลมนะคะ เราจะต้องมาสามปีเนาะ มันถึงจะครบ เอ่อ ได้เหรียญเต็มวงกลมพอดี เดี๋ยวยังไงก็มาลุ้นๆกันนะคะ เดี๋ยวปีถัดๆไปก็เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศอีก วันนี้มีนายช่างมาชวนวิ่ง อ่ะ แล้วก็เลยตามมาวิ่งนะคะ ยังไงเจอกันใน เอ่อ รอบถัดๆไปนะคะ สำหรับรอบวิ่งวันนี้นายช่างชวนวิ่งไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย